สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman dot exe ครับผม และตอนนี้นะครับผมอยู่กับคลิปนะครับคลิปหนีบถุงนะครับผมที่ผมซื้อมาช่วงก่อนปีใหม่นะครับ อันนี้ก็ดูน่ารักดีนะครับผมก็เลยซื้อมาทั้งชุดเลย เพราะว่ามันมีประโยชน์ด้วยนะครับในการใช้งานแล้วก็รูปร่างหน้าตาของเขาเนี่ยดูน่ารักมากๆครับ เจ้าคลิปหนีบถุงตัวนี้เนี่ยครับเขาเขียนยี่ห้อว่า Keep Clips ครับผมแล้วเจ้าสินค้าตัวนี้เนี่ยครับเขาก็ออกแบบโดยอ่า Niknax นะครับผมซึ่งเป็นบริษัทที่ทำของใช้น่ารักน่ารักนะครับ ลืมบอกไปนะครับว่าเจ้าคลิปหนีบถุงตัวนี้เนี่ยครับเป็นของคนไทยนะครับผมบริษัทที่ผลิตเนี่ยเป็นของคนไทยนะครับออกแบบมาเขาก็ทำมาน่ารักดีครับ อย่างครั้งก่อนเนี่ยที่ผมรีวิวไปก็คือตัวที่รองแก้วนะครับที่เป็นรูปแฮมเบอร์เกอร์นะครับ อันนั้นก็น่ารักไม่แพ้กันนะครับ ตอนนี้ก็เอาไปไว้ในครัวเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็จะมาเป็นที่หนีบถุงนะครับผม ตอนนี้เนี่ยครับเขามีทั้งหมดอยู่ สี่ แบบครับผม ตั้งแต่แบบสีเหมือนช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็สตรอเบอรี่นะครับผมชาเขียว แล้วก็อันนี้เป็นสีม่วงนะครับ สีเหมือนองุ่นนะครับผม แต่ว่า มันมีแค่สีนะครับผม รสชาติเนี่ยไม่มีนะครับ เขาทำมาเหมือนตัวบิสกิตแท่งเฉยๆนะครับผม หน้าตาน่ารักดี เจ้าคลิปหนีบถุงตัวนี้นะครับ ราคาเขาขายอยู่ที่กล่องละหนึ่งร้อยสิบ บาทครับผม ถ้าซื้อเป็นชุดเนี่ยครับก็อาจจะมีส่วนลดตามช่วงออนไลน์ ตอนซื้อเนี่ยครับผมก็อาศัยซื้อโดยใช้ส่วนลดนะครับ เราสามารถที่จะซื้อมาทั้งหมดเนี่ยครับ โดยได้ราคาที่ลดไปด้วยนั่นเองครับ วัตถุประสงค์การใช้งานของเขาเนี่ยครับเขาก็เขียนไว้หลังกล่องเรียบร้อยเลยนะครับว่าไว้ซีลถุงนะครับ แล้วก็ป้องกันนะครับความชื้นนะครับออกจากตัวถุงหรือว่าความชื้นเนี่ยแทรกเข้าตัวถุงเวลาเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับผมป้องกันแมลงนะครับผมกันมดได้นะครับกันฝุ่นได้แล้วก็ ปกป้องความสดใหม่นะครับของสิ่งที่เก็บอยู่ข้างในนะครับได้ตลอดบางทีเนี่ยไม่ได้เก็บแค่ของกินอย่างเดียวนะครับเก็บพวกข้าวของเครื่องใช้อย่างเช่น น้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับผมอันนี้เนี่ยมันจะเป็นถุงใหญ่ๆใช่ไหมครับแล้วบางถุงเนี่ยเขาไม่มีแบบฝาปิดมาให้นะครับเป็นฉีกปุ๊บเราลองเทให้หมดบางทีเนี่ยถุงมันใหญ่มากนะครับเทไม่หมดก็ใช้เจ้าคลิปตัวนี้ครับหนีบเอาไว้ได้นะครับผมแล้วก็ตัวคลิปเนี่ยครับเขาจะเป็นแบบที่ดึงออกมาเป็นแท่งแบบนี้ครับกล่องหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยสิบบาทเนี่ยจะมีหกแท่งครับ แท่งหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเหมือนดึงขนมบิสกิตแท่งออกมานะครับแล้วเวลาเราจะใช้งานนะครับเราก็งัดมันออกแบบนี้ครับ เขาก็จะเป็นคลิปหนีบถุงนะครับแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับเวลาหนีบนะครับอาจจะต้องออกแรงในการแกะนิดนึงนะครับอันอื่นก็เช่นกันนะครับ อ่ะผมหยิบสีเขียวก็ได้ อ่ะอันอื่นก็เช่นกันนะครับมันค่อนข้างที่จะแน่นประมาณหนึ่งนะครับผมเวลาเราหยิบเป็นแบบนี้นะครับ สถานการณ์ที่ต้องใช้งานนะครับจะเป็นแบบไหนนะครับอย่างปกตินะครับผมมีถุงขนมปังนะครับที่กินแล้วก็กินไม่หมดนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยมันมีตัว อ่า ตัวหนีบแบบนี้นะครับตัวเกี่ยวตัวรัดถุงแบบนี้แต่รัดถุงแบบนี้เนี่ยครับบางทีมดก็เข้าได้นะครับมันเกิดรูเล็กๆครับบางทีเราต้องมัดแบบ อย่างเงี้ยมัดให้มันเป็นเกลียวแน่นๆก่อนนะครับมดถึงจะไม่เข้านะครับผมถ้าเราจะใช้ตัวคลิปแบบนี้เราต้องมัดให้มันแน่นๆแบบนี้นะครับแล้วก็สอดลงไปแต่พอมีตัวคลิปอันนี้เนี่ยครับเราสามารถที่จะกางมันออกนะครับ อ่ะแล้วก็ ม้วนก็ได้ครับ ม้วนไปเหมือนเดิมนะครับหรือว่าจะไม่ม้วนก็ได้เอาแค่พอดีพอดีนะครับแล้วก็ กดคลิปเข้าไปครับแบบนี้เลย เรียบร้อยแล้วครับ เขาก็จะรัดปากถุงแน่นๆนะครับสำหรับถุงขนมปังนะครับพยายามกดให้สุดนะครับผมกดให้สุดแล้วเขาก็จะ ล็อกถุงอย่างแน่นหนาเลยครับ แบบนี้นะครับผมเราก็จะเก็บขนมปังไว้ในตู้เย็นได้นะครับไอ้น้ำก็ไม่เข้าแล้วก็ยังเก็บให้มันมีความสดใหม่อยู่เสมอได้ อีกกรณีหนึ่งนะครับที่ได้ใช้นะครับก็คือถุงขนมปังแบบนี้นะครับถุงขนมปังที่เวลาเราฉีกปากถุงแล้วนะครับ ปากถุงมันสั้นมากนะครับอันที่ยาวๆเนี่ยโอเคไม่มีปัญหาแต่บางอันสั้นมากครับมัดหนังยางเนี่ยอาจจะเต๋อมากนะครับหรืออาจจะต้องกดขนมปังให้มัน หดลงไปนะครับซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้ขนมปังเสียรูปนะครับขนมปังแบบบางอันเนี่ยเขาหั่นมาแบบหนาๆนุ่มๆนะครับถ้าเรากดลงไปเนี่ยขนมปังมันอาจจะเสียรูปได้นะครับ ก็อาจจะใช้เจ้าตัวคลิปตัวนี้นะครับให้เป็นประโยชน์ครับ ผมก็จะกางออกมานะครับแล้วก็อาจจะพับตัวฐานนะครับค่อนข้างที่จะยาวประมาณหนึ่งนะครับแต่ถ้ามันยาวกว่าถุงนะครับอันนี้ก็อาจจะพับครึ่งหนึ่งนะครับผม พับด้านนี้นะครับแล้วก็พับด้านนี้นะครับอย่างละครึ่ง เสร็จแล้วนะครับก็ หนีบลงไปครับแบบนี้นะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับพอเราหนีบปุ๊บเนี่ยเขาก็จะรัดแน่นเลยครับ ตัวขนมปังเนี่ยก็จะไม่ถูกกดด้วยครับแล้วก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรดีซีลปากถุงสนิทนะครับผมแบบนี้เลย หรือบางทีนะครับเป็นถุงกระดาษนะครับใส่ขนมมานะครับอ่าซื้อขนมมาแล้วเป็นถุงกระดาษแบบนี้ ผมก็จะปิดอ่าให้มันสนิทนิดนึงนะครับเราก็เนี่ยครับของมันติดอยู่ถึงตรงปากแล้วนะเราก็กางอ่าที่ที่หนีบนะครับออกมาแบบนี้ แล้วก็หนีบลงไปเลยก็ได้ครับ อ่า นะครับ พอรัดเสร็จปุ๊บเขาก็จะ แน่นครับผม คราวนี้มาถึงถุงแบบของเหลวนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นน้ำนะครับ น้ำสะอาดเลย ก็น้ำเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเป็นน้ำปกตินะครับ มันจะมีความแบบรั่วซึมได้นะครับผม ผมก็จะมาปิดให้ดูนะครับว่ามันปิดตัวถุงใส่น้ำได้ไหมนะครับ ปกตินะครับ ถ้าเราจะปิดถุงใส่น้ำเนี่ย ถ้าหนีบลงไปเลยนะครับ อาจจะไม่ชัวร์นะครับทำให้ น้ำเนี่ยซึมได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยครับเราอาจจะพับลงสักหน่อยหนึ่งครับ แบบนี้นะครับ พับ ปากถุงลงนะครับ แล้วก็อาจจะพับครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ หรือไม่พับก็ได้แล้วแต่เลย แล้วก็ กางคลิปออกนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็หนีบลงไป หนีบต้นๆก็ได้ครับ พอหนีบเสร็จแล้วเนี่ยครับ อยู่เลยนะครับผม เนี่ยน้ำมันก็จะไม่ซึมออกมานะครับ แต่ย้ำนะครับว่าต้องหนีบให้สุดนะครับผม อย่าปล่อยให้มันแบบ ห่างนะเออ ถ้าหนีบสุดแล้วเนี่ยมันก็จะ ช่วย กัน ไม่ให้น้ำมันรั่วซึมได้ครับ รวมๆก็คงเห็นภาพของการใช้งานเจ้าคลิปหนีบปากถุงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถุงขนมปังต่างๆนะครับ ถุงขนมที่เป็นถุงกระดาษนะครับ หรือแม้กระทั่งถุงใส่ของเหลวนะครับ เช่นพวกแกงพวกน้ำต่างๆเนี่ย ก็สามารถที่จะใช้เจ้าคลิปหนีบอันนี้ได้ครับ สีที่เขามีให้เลือกเนี่ยครับ ตอนนี้ก็มีทั้งหมดสี่สีนะครับผม น่ารักน่าใช้นะครับผม รวมๆนะ เสียดายว่าซื้อมาช้าไปหน่อยนะครับ ไม่งั้นก็อาจจะซื้อไปเป็นของขวัญแจกช่วงปีใหม่ได้ เพราะว่าราคาเนี่ยก็ไม่ได้สูงมากนะครับ แล้วก็มี ความน่ารักน่าใช้นะครับ เวลาให้ใครไปเนี่ยมันก็ดูดีด้วยนะครับผม ยังไงก็ขอฝากรีวิวเจ้า Niknax Keep Clips ตัวนี้ด้วยนะครับผม วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย